โรงแรม NANA BEACH ชุมพร เบื้องต้นนี่คือหน้าประตูของห้องพักนะฮะ ที่ผมมาถึงได้พักห้องหมายเลข สองสามศูนย์สี่ เปิดเข้ามาในห้องพัก ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ จะต้องเอาคีย์การ์ดมาเสียบไว้ตรงนี้ แล้วก็มีรีโมทแอร์ที่อยู่ตรงนี้ คูปองอาหารเช้าติดอยู่ที่บัตรเลยนะฮะ NANA BEACH รีสอร์ทชุมพร ห้องที่ผมพักอยู่ชั้นสามนะฮะ ห้อง สองสามศูนย์สี่ เอ๊ะ แต่ทำไมในนี้ มันเขียน สองสามศูนย์สาม วะ แต่กุญแจมันเขียน สองสามศูนย์สี่ ผมเข้าห้องผิดปะวะ อ้าว หน้าห้องก็ถูกต้องแล้วนี่หว่า สงสัย แผนผังภายในน่าจะเขียนเลขผิดนะนี่ฮะ ข้างในเขียน สองสามศูนย์สาม แต่หน้าห้องเป็น สองสามศูนย์สี่ นี่ก็คือภายในห้องน้ำนะฮะ ซึ่งห้องน้ำก็มีการแยกส่วนแห้งส่วนเปียก ค่อนข้างชัดเจน อ่า เป็นประมาณนี้ ฝักบัวมีสอง เขาเรียกว่าไงนะ สองแบบ มีบนล่าง ห้องน้ำก็สะอาด ตึกค่อนข้างใหม่มากฮะ เหมือนเพิ่งสร้างเลย ตัวส้วมก็สะอาดคลีนดี มีไดร์เป่าผมให้ด้วย อันนี้ถือว่าเฟี้ยวฮะ เมียผมน่าจะถูกใจอ่างล้างหน้า แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วย ซึ่งคงไม่ได้ใช้หรอกฮะ ผมว่า เรามาดูภายในห้องกัน นี่ก็มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็มี โอ้ มีร่มให้ด้วย เออ ไม่เคยเจอนะ เผื่อฝนตกแล้วมั้ง ส่วนในห้องก็เป็นประมาณนี้ นี้มีโกโก้ กาแฟ แล้วก็กระติกน้ำร้อน มีแก้วน้ำด้วย ส่วนเมนูวันนี้นะฮะ เป็นเมนูของร้านอาหารของรีสอร์ท ไหนดูซิตู้เย็นมีอะไร น้ำเปล่าสองขวด ตามปกติมาตรฐาน มาดูห้องพักกัน ห้องโคตรกว้างเลยฮะ จริงๆก่อนเข้าพักเนี่ยเมียผมก็บ่นเล็กน้อยนะ เพราะว่ามันจะมีห้องที่อยู่ริมสวนด้วยนะฮะ สวยกว่านี้มาก แต่พอเปิดเข้ามาดูเธอก็ไม่ได้พูดอะไร มีแอร์ มีทีวี แล้วก็มีกล่องทีวี แล้วก็ Wi-Fi ฟรีให้ใช้ในห้องด้วย อันนี้ถือว่าเฟี้ยว รีโมททีวี รีโมท Wi-Fi ไหนไปดูระเบียงกันฮะ เมียผมแอบอยู่ข้างนอก ประตูเลื่อนออกมานะฮะ ตรงนี้ก็เป็นระเบียงซึ่งค่อนข้างกว้างมาก กว้างชนิดอีกนิดนึงเตะบอลได้แล้วอ่ะ <laughs> กว้างเกิน อ่า ทะเลอยู่ด้านหน้านู้นนะฮะ ที่นี่คือทุ่งวัวแล่นนะฮะ NANA BEACH รีสอร์ท เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันครับ
ทรายทะเลชุมพร ไม่มีหินเลย สงบสุดๆ
หลังจากดูวิวทะเลกันไปแล้วนะฮะ ทีนี้เราจะมาลองเดินจากห้องพักไปที่ห้องอาหารตอนเช้านะฮะ ซึ่งที่นี่เนี่ยตอนขามาผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ มันมีลิฟต์ด้วยนะฮะ ก็กดลิฟต์ ลงลิฟต์กันไป อ่า ลิฟต์เปิดแล้ว เราก็จะลงมาเจอกับชั้นล่าง ซึ่งจริงๆก็นั่งเล่นได้นะ แต่เพราะส่วนมากก็คงมุ่งหน้าไปที่ห้องอาหารกันแล้วนะฮะ ซึ่ง ตอนนี้ผมเองก็จะเดินไปที่ห้องอาหารเหมือนกัน ลงมาก็มีป้ายบอกว่าอาหารเช้าไปทางนี้ ซึ่งก็ไม่ได้สังเกตยากเท่าไหร่ ชั้นล่างของตึกที่ผมพักเนี่ย มันจะมีห้องน้ำชายหญิงด้วย เอาไว้อาบน้ำจืดก่อนที่คุณจะขึ้นตึก แต่จริงๆ ถ้าเกิดคุณไม่มาอาบที่นี่ ที่รีสอร์ทมีร้านอาหารที่อยู่ติดกับชายหาด ตรงนั้นก็มีฝักบัวให้สามารถอาบน้ำก่อนได้เหมือนกัน กรณีว่าคุณไปเล่นน้ำทะเลมาแล้วแบบ แล้วอาจจะอยากอาบน้ำก่อนที่จะขึ้นมาที่พัก ตอนนี้ผมกำลังเดินลัดเลาะสวน เพื่อมายังห้องอาหารนะ เอาจริงๆผมเดินมาห้องอาหารแล้วนะรอบนึง แต่ว่า <laughs> ลืมหยิบของก็เลย แวะเดินมาอีกรอบนึง ซึ่งส่วนของห้องอาหารก็จะอยู่ด้านขวามือตรงนี้ นี่ฮะ เดิน ไม่ตัดกันเลยมาเรื่อยๆ ถึงแล้วฮะ ห้องอาหารเปิด เจ็ดโมงถึง สิบโมง ซึ่งหลังจากตรงนี้ไปผมจะไม่บรรยายนะฮะ ให้ดูในวิดีโอเอาแล้วกัน ตรงนี้เป็นโซนสลัดนะ ซึ่งผมชอบมาก มีผลไม้ ขนมหวาน ขนมปังปิ้ง ทุกอย่างจะอยู่ที่โซนนี้นะฮะ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเช็คเอาท์แล้วนะฮะ แล้วก็มาเดินเล่น ตรงนี้คือบรรยากาศวิวสวน แต่ผมไม่ได้พักตรงนี้ ผมพักบนตึกอยู่ไกลๆนู่น ตอนแรกเมียอยากพักที่นี่นะฮะ แต่พอได้เห็นห้อง เธอก็ไม่ได้บ่นอะไรอีก ครับ จากนี้จะเป็นส่วนการรีวิวภาพรวมนะฮะโดยรวมก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างโอเคมากนะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนห้องพัก ส่วนวิว หรือแม้แต่ร้านอาหารของโรงแรมที่อยู่ติดชายหาดนี่ถือว่าดูแลลูกค้าค่อนข้างดีฮะ นี่คือวิวของร้านอาหารที่อยู่ริมชายหาดที่ผมไปทานมานะฮะ ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลครับสำหรับคนที่กำลังสนใจ NANA Beach รีสอร์ทชุมพรนี้อยู่นะฮะ หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้รับชมไม่มากก็น้อยครับ ฝากติดตามผลงานโดยการกด Subscribe YouTube จะมีลูกศรโผล่มาตรงด้านขวาล่างตรงนี้ครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook มีชื่อว่าหัดเล่นกล้องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ